สุขเหนือระดับทุกการอาบน้ำกับ Easy Set Exposed นวัตกรรม Rain Shower ล่าสุดจาก American Standard มาพร้อมดีไซน์ที่สวยเทคโนโลยีที่ครบครัน และระบบความปลอดภัยขั้นสูงสุด เพื่อคุณและคนที่คุณรัก ใช้งานง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสกับ Push and Turn กดเพื่อเปิดปิดน้ำและหมุนเพื่อปรับอุณหภูมิ และความแรงของสายน้ำ เต็มอิ่มกับการอาบน้ำด้วยอุณหภูมิที่ตรงใจ และคงที่ด้วยระบบควบคุมอัตโนมัติ Thermo Comfort และ ThermoSafe ตัดการทำงานอัตโนมัติเมื่อระบบน้ำเย็นขัดข้อง และอุณหภูมิน้ำสูงถึง 49 องศาเซลเซียส ปกป้องคุณจากการโดนน้ำร้อนลวก ตัวเครื่องมาพร้อมเทคโนโลยี Cool Shield สัมผัสตัวเครื่องได้ไม่ร้อนลวกผิว ใช้งานได้สบายใจ พร้อมดีไซน์ให้มีพื้นที่วางขวดสบู่และแชมพูได้ Rain Shower รุ่น Easy Set Exposed ช่วยทำให้ห้องน้ำของคุณสวย โดดเด่น มีสไตล์ สนใจสามารถติดต่อตัวแทนจำหน่าย American Standard ทั่วประเทศได้เลยค่ะ